สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะที่เราจะได้เรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะก่อนอื่นเลยค่ะคุณครูขออนุญาตแนะนำตนเองนะคะคุณครูชื่อคุณครูศวิตาอุปนันท์นะคะหรือเรียกง่ายๆว่าครูโมก็ได้นะคะ ก็จะสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะทั้งสามห้องเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะช่องทางการติดต่อสื่อสารกับคุณครูในกรณีที่ไม่เข้าใจหรือมีอะไรที่สงสัยอยากจะถามนะคะก็จะมีแนบไว้ให้นะก็คือ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยกับคุณครูโดยตรงนะคะ ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะสิ่งที่ต้องใช้นะคะก็คือหนึ่งค่ะสมุดค่ะสมุดขอเป็นเล่มหนานะคะสองแบบฝึกทักษะค่ะเล่มที่อยู่ตรงกลางนะคะและสามค่ะหนังสือคณิตศาสตร์ค่ะ ในการเขียนนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จะเขียนด้วยปากกาน้ำเงินนะคะแล้วขีดเส้นด้วยปากกาสีแดงนะคะให้นักเรียนเตรียมทั้งปากกาน้ำเงินปากกาแดงนะคะให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่ะส่วนคะแนนเก็บและคะแนนสอบของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จะมีคะแนนเก็บนะคะสี่สิบคะแนนจากสมุดแบบฝึกฝึกหัดและใบงานค่ะส่วนคะแนนสอบแบบย่อยนะคะก็จะสอบในทุกบทที่เราเรียนนะคะเป็นสัดส่วนก็คือยี่สิบคะแนนค่ะส่วนสุดท้ายคือคะแนนสอบแบบปลายภาคนะคะสี่สิบคะแนนก็จะมีปลายภาคที่หนึ่งและปลายภาคที่สองนะคะ ค่ะรวมทั้งหมดก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยคะแนนพอดีนะคะ ค่ะ เนื้อหาที่ต้องเรียนนะคะในเทอมแรกนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะก็จะมีสามบทด้วยกันค่ะคือหนึ่งค่ะเศษส่วนสองทศนิยมและสามคือการนำเสนอข้อมูลค่ะเรื่องแรกคือเรื่องของเศษส่วนเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเตรียมนะคะสมุดขึ้นมานะคะหนึ่งเล่มนะคะที่ครูได้บอกไปแล้วว่าให้เป็นเล่มหนานะเปิดมาหน้าแรกค่ะ หน้าแรกมันก็จะเป็นสมุดแบบมีเส้นอย่างนี้เนาะถ้าสมุดของใครที่ไม่มีเส้นสีแดงเหมือนของคุณครูนะคะให้นักเรียนนะคะขีดเส้นแบบตามแบบคุณครูเลยนะคะระยะห่างก็ประมาณสัก สองเซนติเมตรก็ได้ค่ะใช้ไม้บรรทัดวัดสักสองเซนติเมตรนะคะแล้วก็เปิดมาหน้าแรกนะคะ หยิบปากกาขึ้นมานะคะเปิดหน้าแรกแบบนี้แล้วหยิบปากกาขึ้นมานะคะเขียนตรงกลางเลยค่ะคุณครูขออนุญาตซูมนะคะเขียนตรงกลางว่า เว้นลงมาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เขียนเลยนะคะตามคุณครู วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูขอซูมเข้าไปอีกนิดนึง อ่ะ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เขียนเลยนะคะ โอเค ครู เว้นมาหน่อยนิดนึงนะคะ ครูผู้สอน ครูศวิตาอุปนันท์ วงเล็บว่าครูโมค่ะ แล้วก็แนบเบอร์โทรลงไปด้วยนะคะ หกห้าหนึ่ง โอเคค่ะ แล้วหน้านี้นะคะ หนูจะตกแต่ง อะไรลงไปก็ได้นะคะ ตามใจแล้วแต่หนูเลยค่ะ เขียนแค่นี้พอนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วถ้าหนูเขียนเสร็จแล้วเปิดหน้าถัดไป ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ วันที่แบบเต็มเลยนะคะ ก่อนอื่น นะคะ วันจันทร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน โอเคนะคะ ถ้าเขียนวันที่เสร็จแล้ว ให้ขีดเส้นด้วยปากกาสีแดงตรงนี้หนึ่งเส้นค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องเศษส่วนของป สี่ ที่หนูได้เรียนไปแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะ ทบทวน เรื่องเศษส่วน เดี๋ยวเขียนตามคุณครูลงในสมุดเลยนะคะ ทบทวนเรื่องเศษส่วน อ่ะ แล้วเราก็ขีดเส้น เวลาเป็นหัวข้อก็ขีดเส้นสองเส้นนะคะ โอเค อ่ะ ทบทวนเรื่องเศษส่วนนะคะ เศษส่วน ก็ข้างบนตัวบน อ่ะ ช่องสี่เหลี่ยมตัวบนอย่างนี้ แล้วก็มีเศษส่วนอย่างนี้ ถูกไหมคะ โอเค ตัวบนเรียกว่าตัวเศษ ถูกไหมคะ ข้างล่างเรียกว่าตัวส่วน ยังจำกันได้เนาะ ข้างบนเรียกตัวเศษ ข้างล่างเรียกตัวส่วน ทีนี้เราก็มาดูในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เราได้เคยเรียนนะคะ ทบทวนเคยที่เคยเรียนในตอนป สี่ นะคะ เศษส่วนที่เท่ากัน นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเศษส่วนที่เท่ากัน หายังไงเอ่ย เวลาเราจะหาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ เราก็จะหาแม่สูตรคูณอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราอยากคูณ มาคูณตัวนั้นนะคะ เช่น เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ คุณครูอยากจะหานะคะ เศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คุณครูก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองมาตั้ง แล้วก็คูณ หนูอยากคูณด้วยแม่อะไรก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย อ่ะ สมมติคุณครูอยากคูณด้วยแม่สอง ก็คูณด้วยทั้งเศษสองส่วนสอง คูณทั้งบนและล่างนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือคูณทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็นเศษสองส่วนสี่ เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองจะเท่ากับเศษสองส่วนสี่ ต่อไปคุณครูอยากหาอีกล่ะ อีกสักตัวหนึ่ง คุณครูก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองมาตั้ง คูณทั้งเศษและส่วนเหมือนเดิม ทีนี้หนูจะคูณด้วยแม่อะไรก็ได้ อ่ะ คราวนี้คุณครูอยากคูณด้วยแม่ห้า คุณครูก็คูณด้วยห้าทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนสิบ เพราะฉะนั้นเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนสิบ นี่คือเศษส่วนที่เท่ากัน พอนึกภาพออกนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เศษส่วนแท้ นักเรียนจำเศษส่วนแท้ได้ไหมคะ ว่าอะไร มันคืออะไร เศษส่วนแท้คือตัวเศษ เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน น้อยกว่าตัวส่วนนะคะ เช่น เศษสามส่วนห้า เศษสองส่วนหก เศษหนึ่งส่วนสาม เศษสี่ส่วนแปด ทั้งหมดนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้ จะสังเกตเห็นว่าตัวข้างบนเห็นไหมคะ ตัวข้างบนนะคะ น้อยกว่าตัวด้านล่าง เพราะฉะนั้นแบบนี้ทั้งหมดจะเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เศษเกินค่ะ เศษเกินนะคะ คือตัวเศษ มากกว่าตัวส่วน หรือ ตัวเศษ เท่ากับ ตัวส่วน เช่น เช่นนะคะ เศษแปดส่วนสาม เศษเก้าส่วนสอง เศษสิบเอ็ดส่วนหก เห็นไหมคะว่าตัวข้างบนจะมากกว่าตัวด้านล่างนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเศษสองส่วนสอง เศษสี่ส่วนสี่ และเศษห้าส่วนห้า พวกนี้ทั้งหมดเรียกว่าเศษเกินทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ จำนวนคละ จำนวนคละ คือจำนวนที่มีตัวเลขอยู่ข้างหน้านะคะ เช่น สองเศษหกส่วนสิบ สามเศษหนึ่งส่วนสี่ เก้าเศษห้าส่วนหก ถ้ามีตัวเลขอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าจำนวนคละนะคะ อ่ะ ต่อไปหัวข้อที่สี่นะคะ การเปลี่ยน จำนวนคละเป็นเศษเกิน เวลาเราจะเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ เราจะใช้วิธีคูณล่างบวกบน อ่ะ คูณล่างบวกบนเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เช่น สองเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนจำนวนคละแบบนี้เป็นเศษเกินนะคะ ส่วนด้านล่าง เหมือนเดิมค่ะ ส่วนมันเป็นหก หนูก็ใส่หกไว้เหมือนเดิมนะคะ เขาใช้วิธีคูณล่างแล้วบวกบน คูณล่างบวกบนเป็นยังไง คือเอาหกคูณกับสองแล้วบวกบนคือบวกได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นในวงเล็บหนูจะได้ว่าหกคูณสองเป็นสิบสองแล้วบวกหนึ่งกลายเป็นสิบสามส่วนหก เพราะฉะนั้นข้อนี้สองเศษหนึ่งส่วนหกจะเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้ว่าสิบสามส่วนหก อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกข้อหนึ่งนะ สาม เศษสองส่วนห้า อ่ะ ทีนี้ดู ส่วนอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม ส่วนเป็นห้าก็ใส่ห้าเหมือนเดิม คูณล่างบวกบนก็จะกลายเป็นห้าคูณด้วยสาม แล้วก็บวกด้วยสองนะคะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บหนูจะได้ห้าคูณสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็น สิบเจ็ดส่วนห้า เพราะฉะนั้นสามเศษสองส่วนห้าจะเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้ว่าสิบเจ็ดส่วนห้า นี่คือการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ ต่อไป การเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละ การเปลี่ยนเศษเกินอ่ะคุณครูเขียนผิดอ๋อถูกแล้ว การเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละอ่ะเช่น เศษสิบส่วนสามนะคะ สมมติเขาให้เศษเกินมาเป็นเศษสิบส่วนสามเราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ยังไงดูนะคะ ให้หนูเอาสามไปหารด้วยสิบอ่ะอันนี้โทษนะสามตั้งหารด้วยสิบเลยค่ะสามอะไรได้หนึ่งมีเศษศูนย์ สาม สามเป็นเก้าลบกันเหลือหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นส่วนด้านล่างค่ะ อยู่เหมือนเดิม ส่วนมันเป็นสามเราใส่สามเหมือนเดิม หารลงตัวกี่ครั้งสามครั้ง เอาสามมาใส่ด้านหน้า เหลือเศษหนึ่งเอาหนึ่งมาใส่ข้างบนตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนได้แล้วว่าสิบเศษสิบส่วนสามเปลี่ยนเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะลองอีกข้อหนึ่งนะยี่สิบเอ็ดส่วนสี่อ่ะลองดูนะคะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่เราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ยังไงนะคะอ่ะทดใหม่นะคะ ก็ตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ เอาสี่หารด้วยยี่สิบเอ็ด สี่อะไรได้สองไม่มีใส่ศูนย์ สี่อะไรใกล้เคียงยี่สิบเอ็ดที่สุด สี่ ห้า ยี่สิบลบกันเหลือเศษหนึ่งถูกไหมคะอ่ะทีนี้มาเขียนค่ะ ส่วนเหมือนเดิมค่ะ ส่วนสี่ก็ใส่สี่รอไว้ หารลงตัวกี่ครั้งห้าครั้ง เอาห้ามาใส่ด้านหน้า เหลือเศษหนึ่งก็เอาหนึ่งมาไว้ข้างบน เพราะฉะนั้นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่นะคะ เปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ว่าสี่เศษหนึ่งส่วนสี่โอเคนะ ต่อไปหัวข้อที่หกค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เช่น เศษหนึ่งส่วนสองเปรียบเทียบกับเศษสองส่วนสี่ เวลาเราจะเปรียบเทียบเศษส่วน ส่วนด้านล่างจะต้องเท่ากันเสมอ ตรงนี้นะคะ จะต้องเท่ากันเสมอ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้ ให้เปลี่ยนจากสองกลายเป็นสี่ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ให้กลายเป็นส่วนสี่ โดยการคูณ เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนเหมือนเดิมนะคะ เวลาจะเปลี่ยนอะไรก็ตาม คูณทั้งเศษและส่วนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี้คุณครูจะคูณด้วยเศษสองส่วนสองค่ะ จะกลายเป็นเศษสองส่วนสี่ เพราะฉะนั้น ฝั่งซ้ายมือเป็นเศษสองส่วนสี่ ฝั่งขวามือเป็นเศษสองส่วนสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเครื่องหมายเท่ากับ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างถัดไป เศษสามส่วนหกกับเศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนสิบสองอ่ะโอเคข้อนี้ ข้อนี้คุณครูก็จะต้องเปลี่ยนอะไรจากหกกลายเป็นสิบสองดูซิหกคูณอะไรได้สิบสอง หกคูณสองเป็นสิบสองถูกไหมคะคุณครูก็จะคูณสิบคูณสองทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นซ้ายมือก็จะกลายเป็น หกส่วนสิบสอง ขวามือกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองส่วนด้านล่างเท่ากันแล้วหนูก็ไปดูตัวด้านบนเลยหกกับหนึ่งอันไหนมากกว่ากัน หกเพราะฉะนั้นก็อ้าปากกินฝั่งที่มากค่ะ จบนี่คือการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำนะคะหมายความว่าเราจะต้องหาแม่สุคูณนะคะเอามาตัดเศษส่วนที่เราต้องการจนไม่สามารถตัดได้แล้วนะคะอ้าวเช่น เศษสองส่วนสี่นะคะทีนี้เวลาหนูจะตัดหนูก็ต้องไปดูแม่สุคูณว่าแม่สุคูณอะไรนะที่สามารถหารสองแล้วก็สี่ลงตัวบ้าง นั่นคือแม่สองถูกไหมคะอ่ะ ทีนี้หนูเอาแม่สองมาหารสองก็ตัดแล้วสองหนึ่งสองสองอะไรที่สี่สองสองสี่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องดูต่อว่าอ้าวข้างบนมันตัดได้หนึ่งนะข้างล่างมันตัดได้สองทีนี้ มีแม่สุคูณอะไรไหมที่สามารถตัดหนึ่งกับสองได้ที่มาหารหนึ่งกับสองแล้วลงตัว มันไม่มีแล้วถูกไหมคะแม่หนึ่งเราไม่นับนะคะมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองได้เลย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษสองส่วนสี่นะคะอ่ะตัวอย่างถัดไปค่ะ เศษสิบแปดส่วนยี่สิบสี่นะคะอ่ะทีนี้หนูก็ต้องมาดูเหมือนเดิมเลยว่าแม่สุคูณอะไรนะที่สามารถตัดสิบแปดกับยี่สิบสี่ลงตัวนะคะนั่นก็คือแม่สามถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะเอาแม่สามมาตัดสิบแปด ทองแม่สาม สาม สามอะไรได้สิบแปด สามหกสิบแปด สามอะไรได้ยี่สิบสี่ สามแปดยี่สิบสี่ถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องมาดูอีกว่าแม่อะไรนะที่สามารถตัดหกกับแปดได้อีกไหม นั่นคือแม่สองถูกไหมคะอ่ะสองอะไรได้หกคะ สอง สาม หก สอง สี่ แปดเพราะฉะนั้นข้างบนตอนนี้เราเหลือสามข้างล่างเราเป็นสี่ถูกไหมคะอ่ะหนูก็ต้องดูแม่สุคูณต่ออีกว่ามีอะไรที่สามารถหารสามกับสี่ลงตัวอีกไหม มันไม่มีแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหนูก็จะจะตอบได้เลยว่าเศษสามส่วนสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของสิบแปดส่วนยี่สิบสี่นี่คือเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ค่ะต่อไปนะคะหัวข้อที่แปดนะคะจะเป็นการบวก ลบ เศษส่วนนะคะ อันนี้แบบอย่างง่ายก่อนนะคะ อ่ะ เช่น หนึ่งส่วนสอง บวกด้วยเศษสามส่วนสี่นะคะ อ่ะ อันนี้ เวลาเราจะบวกลบเศษส่วนนะคะ ตัวส่วนด้านล่าง จะต้องเท่ากันเสมอ ถ้าไม่เท่ากันเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเท่ากันก่อนอย่างข้อนี้นะคะ ข้อนี้ส่วนเป็นสองกับส่วนเป็นสี่มันไม่เท่ากันถูกไหมคะ ถ้ามันไม่เท่ากันเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเท่ากันก่อนค่ะ โดยการ เปลี่ยนทั้งเศษและส่วนคุณครูจะเปลี่ยนเศษหนึ่งส่วนสองให้เป็นส่วนสี่นะคะ โดยการคูณสองทั้งเศษและส่วนแบบนี้ แล้วบวกด้วยสามส่วนสี่เหมือนเดิมที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อันแรกเราก็จะได้เป็นสองส่วนสี่บวกด้วยเศษสามส่วนสี่จะเท่ากับเศษห้าส่วนสี่แบบนี้ แต่ถ้ามันออกมาเป็นเศษเกิน เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคะด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ นี่คือคำตอบของการบวกเศษส่วนนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างการลบนะคะ เช่นนะคะ เศษ หนึ่ง ส่วนสามนะคะ ลบ เศษหนึ่งส่วนหกอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้เวลาเหมือนเดิมค่ะ เราต้องดูส่วนด้านล่างก่อนว่ามันเท่ากันหรือยัง ถ้ามันยังไม่เท่ากัน เราจะต้องเปลี่ยนให้มันเท่ากันก่อนนะคะอ่ะ เศษหนึ่งส่วนสามลบเศษหนึ่งส่วนหกทีนี้หนูก็มาดูว่า สามเปลี่ยนเป็นหกได้ไหม เปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ โดยการคูณสองเวลาคูณคูณเหมือนเดิมค่ะ คูณทั้งเศษและ ส่วนนะลบเศษหนึ่งส่วนหกเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นสองส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนหกก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนหกแบบนี้เลยค่ะ พอส่วนด้านล่างเท่ากันแล้ว หนูก็จับตัวบนลบกันได้เลยนะคะ ตอบเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ข้อนี้อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนในเรื่องของป สี่ ทั้งหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนลอกทั้งหมด ที่คุณครูเขียนนะคะ ลงในสมุดนะคะ แล้วสุดท้ายก็ขีดเส้นใต้แบบนี้ด้วยปากกาสีแดงให้เรียบร้อยนะคะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนของในเรื่องของป สี่ ทั้งหมดที่หนูได้เรียนมาแล้วแบบคร่าวๆนะคะ ครั้งหน้านะคะ คุณครูก็จะมาขึ้นในแบบฝึกทักษะนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ